สวัสดีครับ อยู่กับโบ๊ทโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นแต่งครบจบในที่เดียวนะครับ วันนี้พ่อพี่เหลี่ยมนะครับมารับรถ คุณพ่อเนี่ยประกอบอาชีพขายของที่ตลาด เดี๋ยวโบ๊ทจะไปอธิบายตัวรถกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้ากัน ไปเลย นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของรถแล้วนะครับ พี่ๆก็ชมบรรยากาศการส่งมอบรถไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นยังไงมีความสุขไหมครับ
สวัสดีค่ะดีค่ะ
มีความสุขครับ
มีความสุขนะ ขอบคุณมากเลยครับ ที่ไว้วางใจให้โบ๊ทดูแล รูปหล่อเป็นไง รถถูกใจไหมครับ อ้าวทำไมไม่ถูกทำไมชอบสีอะไร
ชอบรถไหม
ชอบสีขาว
ชอบสีขาว แล้วแล้วพ่อซื้อสีอะไร
อ่า
ชอบสีสีดำ
<laughs> สีเทา สีเทาแลมโบเอ้ยมันสุดยอดมากเลยนะสีเนี้ย
ไม่เอา
<laughs> นะครับ รถคันนี้เป็นยังไงถูกใจไหมครับพ่อถูกใจนะครับไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหม
ใจทุกใจทุกใจ ง่ายวันเดียวเลย
วันเดียวผ่านเลยนะครับ
วันเดียวผ่านเลย
ของคุณพ่อวันเดียวผ่าน คุณแม่ขายของอะไรกัน
ขายผักทุกอย่าง
ที่ไหนที่ไหน
ปฐมมงคล
ตลาดมงคล
ปฐมมงคล พี่ๆคนไหนแวะไปนะครับ อยู่ปฐมมงคลเป็นคนดังปะ
ก็ดัง
ก็ดังอ่ะยายดังยายดังไปได้เลย
ดัง <laughs> เสียงดัง ดังด้วยเสียงดังด้วย
เสียงดังด้วย
บอกชื่อร้านอะไรครับ ถ้าบอกไปตลาดเนี่ยซื้อผักเนี่ยต้องซื้อร้านไหน
ร้านยายบีอ่ะปวงค่ะ
โอเค
พี่ร้านเจ้าดาวเจอเลย
รู้เรื่อง เข้าตลาดไปปุ๊บอยู่ซ้ายมือเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ ก็โบ๊ทขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆมานะครับ คิดสิ่งใดก็สมดังใจหวังปรารถนานะครับขอบคุณมากเลยครับที่ให้โบ๊ทดูแลครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยว
บ๊อบสวัสดีพี่
บายบายให้กล้องหน่อย
ไม่บายบายบายก็
บายบายแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อย เนี่ยเขาดูกันเต็มอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย
เขาไม่ได้ดูกัน
เขาดูกันอยู่
เขาไม่ดู
ถ่ายทอดสด
เออ <laughs> ปะโถเอ้ย หยอกเล่น โอเคครับ เดี๋ยวโบ๊ทไปดูแลลูกค้าก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันต่อครับผม นะครับอันนี้ก็ถึงขั้นตอนส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ส่งลูกค้าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เมื่อกี้อวยพรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะอวยพรอีกรอบนะครับ โชคดีครับ พ่อโชคดีครับ ขอบคุณครับนะเสียงดังฟังชัดนะครับ ก็ขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆมานะครับ ถ้าพ่อก๊อตกับแม่ดูอยู่นะครับโบ๊ทเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ ดีใจนะครับที่ได้ดูแลนะครับ รถคันนี้เป็นรถคันที่สองของบ้านนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้นำพาแต่สิ่งดีๆมานะครับ ก็ฝากฝากดูคลิปด้วยนะครับผมแล้วก็พี่ๆคนไหนที่ติดตามดูอยู่นะครับ ก็ฝาก Subscriber โบ๊ทด้วยนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจออกรถก็อย่าลืมโบ๊ทนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ